สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับ กับช่อง youtube สามหกห้า ศาสตร์เสริมชีวิต ช่อง youtube ดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราอาจจะได้ยินสถานการณ์เหตุการณ์อะไรต่างๆ มากมายนะครับ ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ใครที่มีความห่วงมีความพะวงในสถานการณ์ต่างๆ ที่ข่าวสารมานะครับ สิ่งที่ดีที่สุดและเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของเราก็คือคุณพระรัตนตรัยนะครับ ก็ลองนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสมาทานศีลรักษาศีลภาวนาตามจริตที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นส่วนเสริมกำลังใจให้เรามีที่พึ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เรามาดูกันว่าช่วง เจ็ด วันนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าการงานของท่านค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมานะครับ การงานจะค่อนข้างโดดเด่นดี ได้รับการยอมรับอย่างมากนะครับ แล้วก็น่าจะได้ทรัพย์ปัจจัยจากงานนะครับ หรือว่าได้ของขวัญของฝากของกำนัลจากงานนะครับ โดยเฉพาะงานที่น่าจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ หรือมีเกณฑ์ของบริวารนำมาให้ คนในครอบครัวแนะนำให้ ต้องบอกว่างานนี้นะครับ เมื่อได้รับแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นงานที่คุณต้องรักษาเครดิตอย่างมาก เพราะว่ามันจะเป็นเครดิตและเกียรติทั้งตัวเองและผู้แนะนำ และยิ่งถ้าทำตรงนี้ได้ดีนะครับ ผมบอกเลยครับว่างานตัวนี้จะมั่นคงนะครับ และเป็นงานที่มีรายได้ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ อย่างช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่างานท่านน่ะมันดีนะครับ แต่ว่าแนวคิดของท่านช่วงนี้ต้องบอกเป็นแนวคิดที่ เหมือนไม่ค่อยมีความสุข ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าทั้งที่คนเรางานดีเนี่ยมันน่าจะมีความสุขใช่ไหมครับ แต่ความความที่ของคุณคิดในมุมอีกมุมหนึ่งก็ไม่ค่อยมีความสุข อาจจะเป็นเพราะเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ รายจ่ายมันเยอะนะครับ อาจจะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยใช้จ่ายสูงด้วยเลยอาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขมากนัก แต่ไหนงานก็ต้องทำงานเนี่ยมันดีมีภาระแต่มุมนึงอีกอีกมุมนึงของชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยในการหาทรัพย์นะครับ อันนี้ต้องบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านเนี่ย หันมุมมองไปหาเรื่องงานดีกว่านะครับ เพราะงานมันสร้างเงินให้เรา เพราะว่าเงินของท่านช่วงนี้ถึงได้ได้มาบริหารจัดการมาเนี่ยได้มาจากงานแล้วนำมาบริหารจัดการแล้วมันก็มีเรื่องพัวพันต้องจ่ายอยู่ดีนะครับ เพราะมันเป็นหน้าที่นะครับ แล้วหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าให้จัดจ่ายเฉพาะในเรื่องของตัวเองนะครับ และเรื่องของครอบครัวของตัวเองนะครับ ส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องที่นำภาระนำความวุ่นวายนำความเดือดร้อนมาให้เนี่ยท่านต้องรู้จักปฏิเสธนะครับ หรือรู้จัก วางเอ่อเรียกอะไรฮะ วางความช่วยเหลือให้เหมาะสมนะครับ อย่าช่วยจนถ้าจะช่วยก็อย่าช่วยจนเกินตัวนะครับ ช่วยแบบพอดีพอดีนะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้น ไม่มีปัญหาด้านการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพช่วงนี้เรามัดระวังนะครับ ความประมาทเลินเล่อของท่านเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ แต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดซ้ำๆเกิดซ้อนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับ จะขับรถขับราก็ดีนะครับ จะเดินเหินขึ้นบันไดก็ดี พื้นที่ต่างระดับก็ดี จะก้มจะเงยอะไรเงี้ยดูให้ดีนะครับ เพราะบางทีนอกจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากร่างกายแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการพลัดตกหกล้มไม่พอ จะเป็นพวกเส้นยึด เส้นพลิกนะครับ เอี้ยวตัวผิดจังหวะอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ฝากให้ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ทำอะไรก็อย่าเร่ง แล้วก็อย่าเร็วจนเกินไปนะครับ เรื่องของความรักนะครับสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่ความรักช่วงนี้ดีมากครับ แล้วก็ work มากด้วยนะครับ เป็นความรักที่มีการดูแลเอาใจใส่กันดี ให้เกียรติซึ่งกันและกันดีนะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงกำลังตัดสินใจเลยว่าจะคบไม่คบ ถ้าแนวโน้มประมาณนี้ผมว่าตัดสินใจได้นะครับ แต่จริงๆนะครับ เรื่องของความรักนั้นต้องดูกันยาวๆนะ ไม่ใช่ดูกันแค่ช่วง เจ็ด วัน แต่ถ้าคุณคบกันมานานแล้ว แล้วใน เจ็ด วันนี้เป็นช่วงที่มีการขอ เขาเรียกอะไรฮะ ขอคำตัดสินใจ ขอการตัดสินใจว่าจะคบไม่คบเนี่ยช่วงนี้ดีครับ แต่ถ้าเกิดว่ากำลังเริ่มคบคนที่เข้ามาก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับก็ค่อนข้างเครียดและวิตกกังวลกับเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายอนาคตของครอบครัวที่เราอาจจะมองไกลไปนิดนึงมองยาวเกินไป จริงๆการวางแผนที่ในอนาคตของครอบครัวเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่การวางแผนที่นั้นหมายถึงว่าวางไปถึงเป้าหมายเนี่ยเราเห็นแล้วเป้าหมายอยู่ตรงไหนนะครับ แต่อย่ามัวแต่จ้องที่เป้าหมายครับ ดูตรงตำแหน่งที่เรายืนอยู่ด้วยแล้วค่อยๆเดินไปหาเป้าหมายนะครับ แต่ถ้าใจเราพะวงแต่เป้าหมายอย่างเดียวเราจะเห็นแต่อุปสรรคเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ไม่อยากจะลงลงมือทำอะไร ไม่อยากจะแก้ไขอะไร ไม่อยากจะปรับอะไรเลยนะครับ เอาเป็นว่า เป้าหมายมีไว้วางไว้ให้เรามีมองถึงมันในยามที่เรายามที่เราท้อเราเห็นเป้าหมาย แต่ระหว่างทางเดินนะขอให้เดินไปทีละก้าวอย่างมั่นคงนะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้นไม่เครียดแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านตั้งใจเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้ต้องฝากบอกเอาไว้นะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับ หากท่านจะแก้เคล็ดนะครับ หากท่านจะแก้เคล็ดนะครับ ในการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เสริมดวงทำบุญนะครับ เอาโชคลาภเน้นเรื่องโชคลาภเลยนะ แนะนำให้ไปกราบพระประธาน ถวายพุทธรูปพระไตรสร้างโบสถ์สร้างวิหาร หรือไปสวดมนต์ในโบสถ์พระอุโบสถนะครับ สวดมนต์ในพระอุโบสถ สวดบทที่มีกำลังนะครับ อย่างเช่นบทบทที่มีกำลังบางคนก็สวดบทธรรมจักรก็ได้นะครับ หรือบทบางคนชอบบทเล็กๆนะครับ บางคนเป็นสายสายจักรพรรดิก็สวดบทจักรพรรดิได้ด้วยนะครับ ก็สวดในพระอุโบสถขอกำลังบารมีนะครับ ถวายบุญบูชาคุณพระรัตนตรัยถวายบุญนั้นถวายแด่องค์พระประธานในโบสถ์นะครับ แล้วขอกุศลนั้นน้อมนำกลับมาให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้เหตุปัจจัยดีๆกลับมานะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงิน เรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องของโชคลาภต่างๆ ความรักต่างๆของคนวันอาทิตย์เนี่ยผมแนะนำว่าช่วงนี้อยากให้ท่านน่ะเบนเป้าหมายไปที่เรื่องของงานให้เยอะขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้เรื่องของงานท่านเด่นที่สุดนะครับ เด่นที่สุดเลยนะครับ ทำเรื่องงานให้ดี พองานดีมีสตางค์มีปัจจัยก็จะไปดูแลคนอื่นได้ อันนี้คือส่วนที่ควรหันไปมอง ส่วนที่ควรหลีกเลี่ยงก็คืออย่ายุ่งเรื่องของเพื่อนพี่น้องที่นำความวุ่นวายเดือดร้อนมาให้ อันนี้สำคัญมากนะครับ บางทีท่านอาจจะพลั้งเผลอหลงลืมไปนะครับ จะทำให้ท่านนั้นรู้สึกว่าท่านต้องไปวุ่นวายนะครับ ต้องไปดูแลเขาแล้วกลายเป็นภาระผูกพันที่ยาวนานแล้วไปเกี่ยวเนื่องกับเงินของท่าน อันนี้ฝากเอาไว้นะครับสำคัญสุดสองข้อนี้เป็นหลักใหญ่ของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ท่านใดชมเทปนี้แล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดแชร์ไปยังบุคคลที่ท่านรัก และถ้าอยากติดตามนะครับ และยังไม่ได้เป็นสมาชิกกดติดตามไว้นะครับ กด subscribe นั่นแหละครับ ปุ่มแดงๆที่เป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ กดแล้วจะมีเครื่องหมายระฆังขึ้นมา กดเครื่องหมายระฆังไว้ เวลามีเทปใหม่ๆ จะมีเสียงเด้งเตือน มีข้อความเด้งเตือนขึ้นมา สะดวกเมื่อไหร่นะครับ ก็ค่อยเข้ามาชมกัน และถ้าใครอยากติดตามผมแบบสดๆ ตอบคำถามแบบสดๆนั้น สามารถติดตามผมได้ที่เพจ เอ่อ Facebook นะครับ ในเพจ สามหกห้า ศาสตร์เสริมชีวิต ชื่อเดียวกับชื่อช่องนะครับ ทุกวันพฤหัสเวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง โดยประมาณผมจะประกาศล่วงหน้าว่าวันพฤหัสนี้มีไลฟ์หรือเปล่านะครับ แต่ปกติแล้วจะไลฟ์ทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไร แล้วพบกับผมใหม่ได้ในครั้งหน้า สวัสดีครับ